สวัสดีครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนอนหนังด้วยนะครับพี่
ทำไม
<laughs> ชวนมาวันนี้จะบอกว่าเกมที่พี่ชอบมากกับซีรีส์ที่พี่ชอบมาก
ครับ
แม่งโคจรมาเจอกันเชี่ย
โอ้โฮ
World of Tank Peaky Blinders มันต้องออกเสียงไง
เรื่องไรอะ
Peaky Blinders
สำเนียงอังกฤษถ้าเป็น Peaky Blinders
อ๋อ Peaky Blinders
เอออันนี้สำเนียงอังกฤษ
พี่เคยเล่น World of Tanks ป่ะ
ไม่เคยเลย
คือ World of Tanks แม่งง่ายๆเลยมันเป็นเกมเหมือนคล้ายๆกับเป็นจำลองสงครามโดยที่เราเล่นเป็นรถถังแล้วเขาก็จะมีรถถังจากชาติต่างๆให้เลือกสมจริงอยู่สวย
อืม
เดี๋ยวลองวันนี้เดี๋ยวลองแต่พี่แค่อยากรู้ว่าเชี่ยถ้าพี่จะเริ่มดู Peaky Blinders ตอนเนี้ยต้องเริ่มไง
โอ้โฮแม่งเริ่มยากเลยซีรีส์มัน
ป้ายยาหน่อยป้ายยาหน่อยดิบ้านเรามีให้ดูใน
หาดู
Netflix ป่ะ
มี Netflix คือตอนก่อนหน้านี้หาดูยากมากเออมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับแบบแก๊งนักเลงในเมืองแบบ Birmingham ประเทศอังกฤษ
อ่ะ
ที่ว่าด้วยการเติบโตของตระกูล Shelby
อ่ะ
ตระกูล Shelby เนี่ยเป็นตระกูลที่ใหญ่มากแล้วก็ประกอบไปด้วย Thomas Shelby John Shelby Arthur Shelby Ada
ก็คือไอ้ตระกูลของพระเอกเนี่ยนะ
Polly ใช่ๆๆมันเป็นตระกูลที่แบบเริ่มต้นจากการเป็นนักเลงหัวไม้ธรรมดา
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าแก๊งเนี่ยมันจะมี signature อย่างหนึ่งคือมันจะใช้มีดโกนหนวด
อ่า
มีดโกนนะใส่เข้าไปในหมวกซ่อนไว้แล้วเวลาเจอกับศัตรูไงเจอกับศัตรูแม่งหยิบหมวกมาปุ๊บแม่งฟันหน้าแหกเลย
อ่า เพื่อ อ่า ฟันโอ้ย
บางคนเจอใกล้ๆก็ไปหยิบหน้าเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาใบมีดถูหน้าเอาหมวกอะนะมันจับไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันใช้หมวกไงเออมันใช้หมวกไง
จริงเหรอ แล้วเชี่ยคือแบบพวกฉากโหดฉากอะไรอย่างงี้มันก็แบบหลบไหม
จะ โอ้ไม่หลบเดือดเลยบางอันหน้าเปื่อยมาเลยเออแล้วก็ที่พี่ชอบจริงๆก็จะเป็นงานภาพ
อ๋อจริงเหรอ อ่า
เขาหามุมได้เก่งมากแล้วก็เท่มากแล้วก็อีกสิ่งที่พีประทับใจเลยคือการใช้ซาวนด์แทร็กเขาการเลือกใช้ซาวนด์แทร็ก
อ๋อ
คือ ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ย้อนยุคประมาณปี1900ประมาณนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณนี้ แต่ว่าเพลงที่เขาใช้มันใช้พวกแบบวงจากประเทศอังกฤษอย่างเช่นแบบ Arctic Monkeys Joy Division
อ่า อ่า
แล้วก็ Queen of the Stone Age แล้วมันทำให้เรื่องนี้มันร่วมสมัยมากๆเลยเออแล้วแบบประโยคติดปากของกลุ่มเนี่ยมันจะใช้คำว่า By order of the Peaky Blinders
โอ้โห
คือนี่คือคำสั่ง จากกลุ่ม Peaky Blinders คือมึงต้องทำตามเดี๋ยวนี้
อ่าขัดไม่ได้ขัดบ่ได้ขัดบ่ได้
เอ อแต่ดู ใช่ดูดบุหรี่กันทั้งเรื่องเลยเรื่องนี้แต่เขาบอก
จบมาเป็นมะเร็งกันหมด
<chuckles> เขาบอกดูดบุหรี่เป็นรู้สึกบุหรี่เป็นบุหรี่ปลอมนะไม่ต้องไปเลียนแบบกัน
หนึ่งอย่างที่พี่เห็นนะก็คือพวกงาน art costume prop art
อืม
โอ้โห
เสื้อโคตยาวๆ
งาน art เออ
เออโอ้โฮสุดมากเด็กไทยหลายๆคนแต่งตัวอย่างงั้นเยอะมากนะ
อ๋อเหรอ
เออในไทยแต่งตัวอย่างงั้นเยอะมากซึ่งพีก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากแต่งแต่คือเราเป็นคนเตี้ยด้วยแต่พอใส่แล้วเดี๋ยวดูตันเลยเราไม่ได้แล้วเออ
<laughs> เราออกทางจีนไง
จะดูดบุหรี่ก็ไอก๊อกแก๊กๆเออออกทางจีนเก๊กมันก็ไม่ได้
เดี๋ยวจะเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
<chuckles> จะผิดเรื่องไปหน่อยเออ
แล้วก็ปัจจุบันนะครับเขามี Battle Pass ก็คือเป็น Battle Pass Peaky Blinders ตัวผู้เล่นทุกคนนะครับจะสามารถรับสมัครสมาชิกจากตระกูลเชลบี้มาเป็นลูกเรือในเกมได้ ซึ่งสมาชิกในตระกูลเชลบี้ที่คุณสามารถรับสมัครได้เนี่ยมันก็จะมีทอมมี่ อาร์เธอร์ จอห์น เอดาและไมเคิลเกรย์โดยแต่ละตัวละครเนี่ยทางเกมเขามีเสียงเฉพาะให้ด้วยนะครับ และรางวัลสูงสุดนะครับสำหรับ Battle Pass Special Peaky Blinders คือรถถังพรีเมียมฝรั่งเศส tier 9 รุ่นชาโมแรตซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยานพาหนะในสงครามโลกครั้งที่ 1 นะครับ และผู้เล่นยังสามารถปรับแต่งยานพาหนะด้วยสติกเกอร์และคำจารึกที่มีธีม Peaky Blinders ได้อีกด้วย และในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรมนะครับ ผู้เล่นยังสามารถไปร่วมกิจกรรมพิเศษและรับ Twitch Drop เพื่อรับรางวัลพิเศษ อย่างเช่นพวกโบนัส EXP หรือสติกเกอร์ธีม Peaky Blinders ได้อีกนะครับ แต่พีบอกว่าพีไม่เคยจับ World of Tanks
ไม่เคยเลยเนี่ย เออ
ลองไหม
ลอง
อ่ะ พี
ครับ
พร้อมไหม
พร้อม
พอดีพี่มี
พร้อม
player เก่าที่เขา
อืม
เล่น World of Tanks ได้อย่างเชี่ยวชาญเขาจะมาสอนเราคือคุณไก่นะครับนี่คุณไก่
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วย basic ก่อนนะฮะ basic
ครับ
ถ้าจำไม่ผิด player ใหม่เล่นครบ 4 หรือ 5 ตาเนี่ยแหละ มันจะให้เรียกรถ tier 6 ฟรีสำหรับแบบเตรียมพร้อมเข้าสู่สมรภูมิของจริง
ใครที่เป็น player ใหม่ลองกดไปเล่นดูเผื่อได้รถ tier 6ฟรี
มันขึ้นอยู่มันเหมือนเป็นแต้มอะไรนะ3079มันคือแต้มอะไรครับอันนี้
3079 อ๋อ จำนวนผู้เล่นครับ
อ๋ออ๋อ
มันจะมีเนี่ยครับผู้เล่นที่ รอเล่นอยู่ในตอนนี้มีอยู่กี่คน แล้วก็มีจะบอกไงครับรถถังหนักในแมตช์ตอนนี้มีอยู่กี่คัน รถถังกลางรถถังเบายานเกราะพิฆาตแล้วก็อัตราจรครับ
อ๋อ ครับ
คือเกมเนี้ย ถึงจะบอกว่ามันเป็นเกมรถถังยิงกันก็เถอะแต่ว่ามันมีความเป็น Technical ค่อนข้างสูงแล้วก็มันจะมีความเป็น MOBA นิดๆอยู่คือเรื่องของเลนครับเกมเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็นเลนอยู่ด้วยกันหลักๆประมาณ3เลนมันจะมีเลนรถหนักเลนรถกลางแล้วก็
อืม ครับ
เลนเร็วไอตัวเมืองเนี่ยมันคือที่ที่รถหนักเขาจะมาเล่นกันเขาเรียกว่าเลนรถหนักส่วนถ้าเป็นแบบรถเบาคล่องตัวเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งขวาเราอะที่มันเป็นโซนเนินเป็นป่าเนี่ยรถเบาเขาจะไปวิ่งกันตรงนู้นถ้าเป็นทีมสูงนะเขาจะไปแบบว่าไปแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันอยู่ตรงนู้น
อ่า
เขาจะไม่ค่อยมาอยู่ตรงในเมืองหรอกเพราะว่าในเมืองอะข้อเสียหลักๆคือว่าถ้าเป็นรถเร็วอะมันจะวิ่งติดนู่นติดนี่ครับ
มันต้องเติมกระสุนที่ไหนอะครับ
เออเห็นไหมครับข้างล่างเวลาเราเลือกรถถังอะมันจะมีแถบที่ข้างล่างชื่อรถถังอะครับมันจะมีลูกกระสุนอยู่
อ๋อ
อาคลิกเข้าไปที่รถ
ครับ
ไอ้กระสุนเสร็จแล้วเลือกได้เลยครับว่าจะเอาเท่าไรกระสุนรถถังอะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆแต่ว่าในเกมเนี้ยมันจะมีให้เราพกไปได้3ชนิด2ประเภทหลักๆคือกระสุนเคมีกับกระสุนพลังจลครับคือกระสุนทางซ้ายสุดของเราอะมันคือกระสุนเจาะเกราะกับขวาสุดของเราอะเป็นกระสุนระเบิด
ครับ เจาะเหรอ
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าไอ้กระสุนที่อยู่ตรงกลางอะครับสมัยก่อนผู้เล่นเก่าๆอะเขาจะเรียกว่าลูกทองเพราะมันใช้ทองซื้อกระสุนไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นกระสุนพิเศษข้อดี
อ
ครับ
คือ มันจะ damage สูงมากๆไม่ก็เจาะสูงมากๆคือมันจะเป็นระหว่างอย่างใดอย่างหนึ่งครับคือถ้าไม่เจาะสูงมากๆ damage มันก็จะแรงเป็นพิเศษแต่ข้อเสียคือกระสุนมันแพงมากครับแพงแบบแพงมากๆลองกดที่กระสุนแล้วลองดูราคาก็ได้ครับว่ามันเท่าไร
อืม 800 อืม
สองโอ้ต่อนัดเหรอครับเนี่ยราคานี้
อา เห็นไหมครับ ต่อนัด
โอ้
ต่อนัดด้วยถ้ายิงวืดไปทีก็
ยต่อนัด เศรษฐี
ก็เดี๋ยว
<chuckles>
ใช่ๆ
รวยเลยดูไบเลยเศรษฐีดูไบ
เป็นกระสุนเศรษฐี
แล้วก็จำนวนกระสุนที่เอาไปเนี่ยยิ่งมากโอกาสคลังระเบิดก็จะยิ่งสูงด้วย
อ๋อมันมีคลังระเบิดด้วยเหรอครับมีแบบอืม
ใช่ครับ ในตัวโมเดลรถถังอะครับมันจะมีชิ้นส่วนภายในอยู่มันจะมีพวกเครื่องยนต์พลรถอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเกมเนี้ยรถถังชิ้นส่วนเสียหายได้พลรถมันไม่เชิงว่าตายอะมันจะเรียกว่าน็อกเอาต์อะ
ครับ อ๋อ ครับ อืมก็คือเหมือนรถพังอะไรอย่างงี้เปล่าครับ
อา พลรถแบบว่าบาดเจ็บเงี้ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพของรถอะลดลงอย่างเช่นแบบ
ครับ
คนขับน็อกเอาต์ไปเงี้ย รถมันก็จะแบบขับช้าช้า
อืม
อา
อืม
หรือแบบถ้าพลปืนน็อกเอาต์เงี้ยเป้ามันก็จะบานเลยทีนี้
อืมๆๆๆ
อา
อืม
แต่ว่าถ้าพลรถน็อกเอาต์พร้อมกันทุกคนหรือมากกว่า 90% จะถือว่ารถคันนั้นสู้ต่อไม่ได้แล้วสมมุติว่าพลรถถังมีอยู่4หายไป2เนี่ยยังสู้ได้แต่ถ้าหายไป3นี่คือจบเลย ต่อให้เลือดรถถังเต็มถือว่าแพ้
อืม ครับ
อ๋ออันที่ผมเพิ่งรู้อ๋อโอเคคือถ้าฝั่งนู้นแม่งสอยคนเราตายไปเกินครึ่งก็คือ
อา
วิ่งไม่ได้
จบครับใช่ก็คือมันจะต้องมีมากพอที่จะทำให้รถถังขับได้ครับอย่างคือขั้นต่ำอะอาจจะ2แต่ว่าถ้าเหลือ1เนี่ยคือไม่ได้
อืม
หรือว่าถ้าหมดเลยก็คือไม่ได้หรือข้างในมันจะมีคลังกระสุนอยู่ถ้าคลังกระสุนโดนยิงจน
อา
HP หมดมันจะระเบิดถ้ามันระเบิดเลือดเยอะแค่ไหนตายเลย
ครับ
อ๋อ
อืม
โอเค
ทีนี้ถ้าคุณท้อปลองจะ skip โปแลนด์ไหมครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธี
อือ
ไปที่เนี่ยครับตรงรถที่เราต้องการเนาะครับอยากเล่นชาติไหนเลือกชาตินั้นไปที่ตรงอุปกรณ์นะครับ
โอเค
แป๊บ
โอเค
ไป
หนึ่งนะครับ
ผมเข้ามาทาง
อ่า
Tech Tree ก็ได้เนาะ Tech Tree แล้วคลิกที่รถมัน
ใช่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 คลิกที่รถมันแล้วก็กดวิจัยไล่ไปครับ
อ๋อโอเคกด ใช้ดาว
อ๋อๆๆ
แล้วก็ไปวิจัยรถ tier 2ผมได้รถ tier 2มาแล้ว
เอ่อ ตอนคือ
แล้ว skip ไป tier 3ได้เลยครับก็คือ
อัน
ถ้าดาวมันเหลือพออะก็ซื้อไอ้ชิ้นส่วนให้มันไล่ไป tier 3ได้
แป๊บหนึ่งนะครับ
กดแค่ใช้ดาวอะพี่ไม่ต้องใช้เงิน
อาครับกดให้ใช้ดาว
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งพี่กำลังงงอยู่เลย กดแค่ใช้ดาว
อ้อเอายาไปด้วยนะครับเห็นไหมครับฝั่งขวาของกระสุนน่ะมันจะมี ชุดเครื่องมือยาถังดับเพลิงให้เอามา3 อย่างเนี่ยครับ
ครับ อ๋อถังดับเพลิง ของพี่มันได้แค่2
2เนาะ
ได้แค่ 2ใช่ไหม
อย่างอะครับใช่ครับ
ถ้า2ก็ตัดถังดับเพลิงออกครับ
เออ
First Aid เอาไว้ในกรณีที่พลรถถังเราน็อกส่วนตัว
อืม
Repair อะมันใช้ในกรณีที่ตีตะขาบขาดปืนพังหรืออะไรก็ช่างเสียครับกดซ่อมมันจะซ่อมให้ทันทีเลย
ครับ
เกมเนี้ยแมตช์เต็มอะมันคือ15
กระสุนยังไม่ใส่มา
vs 15ก็คือห้องหนึ่ง30คนครับแล้วก็มันจะมีบางโหมดแล้วกัน ที่ บางรอบเราจะซวย
อา
ในโหมดนั้นมันจะเป็น30 30ครับก็คือฝั่งละ30
ครับ
ตีกันนัวยับเลยฮะอะไรมั่งก็ไม่รู้ กด shift เพื่อเล็งครับแล้วก็ใช้ scroll เมาส์เลื่อนได้ว่าจะซูมไปแค่ไหน
เลื่อนดันมาใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับตอนนี้เขา
นั่นคือวิธีที่ง่ายสุดนะครับกดชิปแล้วก็เล็ง
แล้ว scroll เมาส์รูดครับ
เราโยกได้เราเร็วอยู่
คือ ถ้าเราขี่ๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วไฟมันขึ้นตื๊ดเนี่ยแสดงว่ารถเราโดนเห็น
อืม
ข้างล่างมันคือพลรถถังส่วนฝั่งขวาเอ๊ยข้างๆอะครับมันจะเป็นชิ้นส่วนกับพลรถข้างล่างหรือถ้าอุปกรณ์มันเสียอะครับมันจะขึ้นอยู่2สีก็คือสีแดง
เฮ้ยดูเดือด
อือ
แดงคือพังไปเลยต้องรอมันซ่อมกับสีส้มแปลว่ามันเสียนะแต่ว่ายังใช้ได้อยู่
จริงๆ ปกติผมเป็นคนที่เล่นเกม World of Tanks อยู่แล้วนะแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Blitz นะครับ World of Tanks Blitz เป็นเวอร์ชันในมือถือ มันก็จะเป็นเหมือนเวอร์ชันที่ ย่อขนาดของ World of Tanks ที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะครับในเวอร์ชัน PC ลงมาให้มีขนาดเล็กขึ้นเล่นง่ายขึ้น กระทัดรัดขึ้น แน่นอนว่ามันจะมาพร้อมจำนวนรถถังที่มันน้อยกว่าแต่อรรถรสที่เล่นก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เหมือนผมมาลองจับเดี๋ยวนี้ก็มันมีความ advance มากขึ้น รายละเอียดในการควบคุมบังคับรถถังมีมากขึ้น ปริมาณของเกราะ position ของเกราะรถต่างๆ ก็ละเอียดขึ้น การยิงกระสุนวิถีกระสุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดที่มากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ามันอินสนุกขึ้น และสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเขาก็มีของขวัญพิเศษเตรียมไว้ให้นะครับ เพียงแค่ลงทะเบียนเกมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะ รับไปเลยทอง 500 Premium Plus 7 วัน พร้อมด้วยเครดิตอีก 200,000 และรถถัง T2 Light Tank ของ USA พร้อมด้วยคูณ 3 Tommy Order Decal และถ้าใครสมัครไม่ทันภายในวันที่กำหนดนะครับ ก็ยังสามารถใช้โค้ด Combat ตามที่ขึ้นนี้นะครับ เพื่อรับรถถังพรีเมียม Cromwell B และรถถังพรีเมียมเช่าอีก 3 คันได้แก่รถถังจากเยอรมนี tier 6 นะครับ Heavy Tank Tiger 131 รถถังอเมริกัน tier 6 Tank Destroyer T78 และรถถังจากประเทศจีน tier 6 Light Tank Type 64 นะครับ พร้อมด้วยเครดิตอีก 250,000 เครดิต บัญชีพรีเมียมอีก 7 วัน เพราะฉะนั้นใครสะดวกที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล mobile หรือผ่าน PC เป็น Steam แบบนี้ก็จัดไปได้เลยครับ
By order of the Peaky Blinders.